ไม่ได้อ่ะ เออ
ถ่ายคลิปอย่าตีแก่นนะครับ เดี๋ยวคลิปมันสั้น ขอร้อง ดีครับ เดี๋ยวจะขึ้นทะเบียนอาวุโส50
50เขาตัวเขา55ไม่ใช่เหรอ
โอ้โห เปลี่ยนนะ ดูตรงนี้ว่าเปลี่ยนนะ
เปลี่ยน ผมไม่มาดูเราก็บอกเปลี่ยนเลย
เออ
โอ้ยเราก็กะ
อืม
คือเปลี่ยนนะแต้มเดียว
เข้ากล้องนะ
สองไปแล้ว ใกล้เคียงสองเลยตีคู่ล่างเลย ตีคู่ล่างเลย ตีคู่ล่างเลย ตีเลยตีเหลี่ยมนี้เลย
ใจคอหมดร้ายจริง
ตีกันเขาเกมไปก่อน เพราะถ้ามันไม่ถีบมันสูสีไง พอเข้ามาก็เหมือนทิ้งเข้าแทงเลย ลูกล่างยังไงมันก็วิ่ง เอาเข้ามาเลยให้เขาทำเกมเอา ไม่รู้ว่าแก่นมันจะดีดอย่างนี้ หรือมั่นใจอะไร เอาแล้วแต่
ครับ
เราก็เสือกมาเปลี่ยน
สวยว่ะ อือ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ต้นเขาชนมาให้เองอะ
ดันไปเข้าได้ลูกเดียวด้วย
ขวามือสักหน่อย
ฟังไปทีเราไม่รอดแต่เขาว่าไปอาจจะไปรอด เพราะเขามีลูกเข้าลูก
เนี่ยบอกแล้วเดี๋ยวเขาชนให้เอง ไม่มีไม่ได้เอามาเอาถามจานอ้นจานอ้น
ต้น เยี่ยมแต่ต้นแต่
พี่ต้นขอยืมตลับเมตรนะ กล่าวว่าไปขวาได้ตัดแล้วนะ
พี่ต้นตลับเมตรพี่พกตลับเมตรปะ ต้นตลับเมตร
เสาหน้าไหน
ในกระเป๋า
อ๋อเออนู่นข้างเสา
หนีละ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 
เคลียร์แล้ว โอ้โห
ครับ
โอเค โชคดี
ครับ